สวัสดีค่ะอันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป ถวาย อาหารให้พระนะคะ เขาห้องมายังนะ
อืม อืม
ถวายนะ
ถวาย
ถวายนะคะ นี่นะคะกำลังเดินทางกันเลยนะคะ เปลี่ยนจากไลฟ์สดเป็นถ่ายคลิปแทนนะคะพอดี เรายังไม่มีคลิปลงกันเลยนะคะเราจะได้ลงคลิปกันเยอะๆเนาะยังไงก็อย่าว่ากันเด้อกำลังเดินทางไปนะคะ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากหอเรามากเท่าไหร่นะคะ มีไก่ทอดนะคะไป กับข้าวเหนียว ขาดอย่างเดียวนะคะขาดน้ำไม่มีน้ำไปด้วย ถ้าเสือน้ำจากแพ็คหนึ่งไปถวายปะ
ซื้อไปที่
อืม ข้างหน้าเนี่ยมันมีร้านขายอยู่ เดี๋ยวแม่งกับก๊อฟจะซื้อน้ำสักแพ็คนะคะไปถวาย เนี่ยเนี่ย เปิดเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็เปิด มันมาทาง นี้ เอออันนี้เงินอยู่เงินอยู่ในกระเป๋าของเรามานะ เอาน้ำแพ็คหนึ่ง เดี๋ยวก๊อฟจะซื้อน้ำนะคะหนึ่งแพ็คนะคะไปด้วย
ซื้อน้ำหน่อยครับ
ก็ไปซื้อน้ำนะคะหนึ่งแพ็ค ไปถวายพร้อมกับไก่ทอดและก็ข้าวเหนียวนะคะ มีพี่ๆบอกว่าโอ้ยเราไม่ได้ถวายน้ำด้วยนะคะเราก็เลยมาซื้อน้ำไปถวายด้วยนะคะแต่แบงก์ก็ร่วมทำบุญกับพี่นัทไปด้วยนะคะ เท่าไหร่สามห้าบาท
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ นี่นี่แพ็คละสิบแปดบาท ฟัง โอ้โห หมาหลายๆเนาะอยู่แถวนี้ นู่นนะคะ เราต้องขับไปอีกประมาณจากโลนะ โลหนึ่งน่ะ
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร ขับไปอีกห้าร้อยเมตรนะคะ ถึงจะถึง เขาห้องว่าเขาเขาคันทรงแบบ ตรงที่แบงค์อยู่เป็นอำเป็นเป็นเขาคันทรงหลังเขาคันทรงนะคะ ยังไงโรงงานนี่แหละ ยังไงเราก็ได้งานไปโรงงานนี่นะ <laughs> นี่นะคะ วัดข้างหน้าเราเลยนะจ๊ะ
ปลาหลาย
หาปลา เปลี่ยนอาชีพอะ เนาะว่าเนาะมาหาปลากัน อืม มาดูรายกับบ่ไกลแล้วล่ะเนาะ โอ้เจ็บแขนแฮงอีหลีเว้ยไอ้ล้มฮะ
ล่มเหรอ
โอ้มื่น
ล่มหรือบ่ล่ม
ล้มเลยแหละมื่นก้น พังแล้วก็แขน ฟาดกับฝาประตู
มีแต่หัวมันนอกพื้นเนาะ อยู่ที่วัดบ่เป็นหยังดอกวัดใกล้ๆอยู่
อีก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอันถึงเตาแก๊สยันเตาแก๊ส ดีแต่บ่ น้ำร้อนบ่ลวกนี่นะคะ มาถึงวัดแล้วนะคะ น่าจะมีคนมา อันนี้นำมั้ง โอ้โอ้
โอ้โอ้ดึง
มีคนมาขายลอตเตอรี่ โอ้โหเจ้าถิ่นนะคะ เดี๋ยวก็ไปถามนะคะ หลวงตาอยู่ไหมคะ
มันชอบกวน
โอ้ย
มันชอบกวน
ไงอยู่ข้างในนะคะ เอาลืมถอดผ้ากันเปื้อน
อิมานิมะยัง ภันเต
ไป
ภัตตานิ สังฆทานานิ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร สังฆทาน แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้า แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร เทพาอารักษ์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
มันสิบาปยายแกล้งนะ
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ขอจงได้รับ ซึ่งประโยชน์ และความสุข สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
อืมเหม็นกลิ่นมากเลย เอาไป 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 เอาไป
คุณจ้า
เอาไป
คุณจ้าได้นะ
เอาไป
เรียบร้อยดิ นั่งเรียบร้อย นั่งเรียบร้อย ก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลและขออำนาจคุณพระรัตนตรัยพระพุทธ
เอ้ย
พระธรรมพระสงฆ์อำนาจบุญกุศลที่ได้ตั้งใจมาถวาย ภัตตาหารสังฆทานเพื่ออุทิศแผ่พรแด่พระภิกษุสงฆ์ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงมารวมกันเป็นตบะเตชะพลวปัจจัยอำนวยอวยพร สนับสนุนส่งเสริมให้คุณโยมพร้อมด้วยครอบครัวจงประสบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ พร้อมทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติในทุกประการเถิดสาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
อันนี้นะคะมี
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ
ม
สมิชีฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
ญาติเขา มาถวายก่อนแบงค์แล้วนะคะเดี๋ยวแบงค์ก็ต้องรอเข้าไปถวายอีกรอบหนึ่งนะคะ
จันโทปนาโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะสำหรับคลิปนี้แบงค์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาต่อกันอีกคลิปหน้านะคะ
สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะ